สวัสดีครับ คลิปนี้มาต่อกันที่กลศาสตร์ของไหลนะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องหลักของเบอร์นูลีนะ หลัก ของ เบอร์ นูลีนะครับ เบอร์นูลีนะเบอร์นูลี principle โอเค อันนี้เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ที่เวลาเราเรียนกลศาสตร์ของไหลเนี่ยจำเป็นต้องรู้เพราะเมื่อกี้เนี่ย คลิปที่แล้วเราพูดถึงของไหลของเหลวที่มันไม่ไหลใช่ไหมแต่คราวนี้พอมันไหลปั๊บครับมันก็จะมีหลัก การสมมติเป็นท่อสายแบบนี้นะวางในลักษณะ ตอนทางเข้าเนี่ยเล็กๆแต่ว่าตอนทางออกนี่ใหญ่ขึ้น พื้นที่หน้าตัดเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็น เอ หนึ่ง สมมติ อันนี้พื้นที่หน้าตัดเป็น เอ สอง นะครับ แต่ถึงพื้นที่หน้าตัดเปลี่ยนยังไงเนี่ยน้ำในนี้เวลามันไหล ในระยะเวลาเดียวกันใช่ไหมสมมติระยะเวลาเดียวกัน เดลต้า ที เหมือนกันนะครับ มันจะต้องไหลไปได้ด้วย ปริมาตรที่เท่ากันถูกไหมปริมาตรเนี่ยปริมาตรเท่ากัน V ต้องเท่ากัน เวลาเดียวกันไหลปั๊บเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องไหลเร็วกว่าถูกไหม วี หนึ่ง นะครับเป็นความเร็วหนึ่ง ในขณะเดียวกันอันนี้ก็ไหล ปริมาตรเท่ากัน ปริมาตรเท่ากัน อันนี้ V นะครับ วี สอง นะครับ ส่วนไอ้ด้านความยาวเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปเพราะว่าอะไรเพราะปริมาตรเพราะว่าพื้นที่หน้าตัดต่างกันนะ น้ำตรงที่ไหลตรงนี้ก็จะ มี ความเร็วต่างไป วี หนึ่ง วี สอง เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามันอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหม เราก็จะ สร้างแกนอ้างอิงขึ้นมาแกนหนึ่งนะครับเป็นแกนอ้างอิงเนาะ ปลายนี้ก็สูงจากพื้นสักประมาณ เอช หนึ่ง นะครับส่วนข้างนี้ให้สูงจากพื้นสักประมาณ เอช สอง เราจะคำนวณพลังงานศักย์ พลังงานศักย์นะครับนะ แล้วคราวนี้เวลามันจะไหลได้มันต้องมีแรงดันมันถูกไหมก็อันนี้สมมติเป็นแรงดัน เอฟ หนึ่ง ครับดันดันไป แรงดัน เอฟ หนึ่ง ก็ดันไปเรื่อยครับดันไปทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าในขณะอีกปลายข้างหนึ่งมันจะมีแรงต้านถูกไหมมันจะมีแรงต้านรวมทั้งแรงหนึ่งแรงอะไรไม่รู้แรงต้านทั้งหมดนะครับ แรงนี้ด้วยเป็นเท่ากับ เอฟ สอง สมมติแรงต้านคือ เอฟ สอง นะครับดันกลับมา เวลาเราพูดถึงความอของไหลเนี่ยเรามักจะไม่ได้ใช้แรงอย่างเดียวนะเราใช้แรงต่อพื้นที่หน้าตัดหรือเราเรียกว่า P หรือความดันหรือ pressure พื้นที่หน้าตัด เอ สอง หรือ พี สอง อันนี้พื้นที่หน้าตัด เอ หนึ่ง ใช่ไหม พี สอง พี หนึ่ง โอเคเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับน้ำไหลจากนี่ไปนี่ แล้วก็ไหลจากที่ต่ำไปที่สูงด้วยนะครับ เรายึดหลักความจริงที่บอกว่าถ้าเวลา delta T เหมือนกันเนี่ยปริมาตรจากตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันต้องเท่ากัน ปริมาตรหรือมวลมันต้องเท่ากันนะครับน้ำมันก็มี โลใช่ไหมโลคือความหนาแน่นมวลส่วนปริมาตรเนี่ยคงที่ ส่วนปริมาตรเนี่ยคงที่นะครับเพราะโลเนี่ยคงที่เนาะ ปริมาตรก็คงที่มวลก็คงที่นะครับโลคงที่โอเค อันนี้ ความรู้เดิมของเราเนี่ยเราบอกว่า ทฤษฎีของงานพลังงาน ทฤษฎีงานพลังงาน ทฤษฎีงาน ใช้ทฤษฎีงานพลังงานครับทฤษฎีงานของพลังงานนี่บอกว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่ากับพลังงานที่เปลี่ยนไป พลังงานที่เปลี่ยนไปพลังงานตรงไหนงานที่เกิดขึ้นเกิดจากแรงใช่ไหม แรงที่เกิดขึ้น แรงมีอะไรแรงกระทำงานคืออะไรงานคือ แรงคูณด้วยการกระจัดนี่คือหลักนิยามของงานใช่ไหมครับ ส่วนพลังงานคืออะไรพลังงานคือพลังงานจลน์ บวกพลังงานศักย์ เอ็ม จี เอช ในลักษณะนี้นะ เราก็มาดูคราวนี้ มาดูที่จุดหนึ่งก่อนอันนี้จุดแรกนะจุดที่หนึ่ง อี หนึ่ง ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ ดับเบิลยู หนึ่ง ที่ทำกับอันนี้เท่ากับเท่าไหร่ W ทั้งหมดนะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง คืองานที่เกิดจาก เอฟ หนึ่ง ดับเบิลยู สอง คืองานที่เกิดจาก เอฟ สอง ดับเบิลยู สอง เรากำหนดให้นะครับ เรียกมันนะครับให้มันตรงกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งจุดนี้ก็เป็นจุด อี สอง มีพลังงาน อี สอง พลังงาน อี สอง ก็มีพลังงานศักย์เท่าไหร่ครับ มีความเร็วเป็น วี สอง ก็หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี สอง ยกกำลังสอง พลังงานศักย์หนึ่ง เอ็ม จี เอช สอง อันนี้เหมือนกันครับ อี หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี หนึ่ง ยกกำลังสองใช่ไหมมีความเร็วเป็น วี หนึ่ง บวกพลังงานศักย์ เอ็ม จี เอช หนึ่ง นะครับอ่ะแทนค่าคราวนี้ งานที่เกิดขึ้นมีแรงสองแรงเนี่ยมันมีงาน ดับเบิลยู หนึ่ง ลบ ดับเบิลยู สอง ทำไมเป็นลบก็ทิศทางของแรงมันสวนทางกัน เห็นไหมอันนี้ไหลไปทางนี้อันนี้ไหลไปทางนี้เราให้ทางนี้เป็นบวกนะ เท่ากับอะไรครับ อี สอง ลบ อี หนึ่ง อันนี้เดลต้า E ไง อี สอง ลบ อี หนึ่ง ก็แทนค่าลงไปเลยครับ อ่า ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คืออะไร F dot delta S F dot delta S delta S ในที่นี้ก็คือ delta L ใช่ไหมก็เป็น F หนึ่ง dot delta L หนึ่ง ใช่ไหม F หนึ่ง delta L หนึ่ง F หนึ่ง dot delta L หนึ่ง นะครับ แล้วก็อะไรลบ F สอง dot delta L สอง นะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี V สอง ยกกำลังสองบวก เอ็ม จี เอช สอง ลบด้วย หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี หนึ่ง ยกกำลังสองบวก เอ็ม จี เอช หนึ่ง เขียนเป็นคนละท่อนเลยว่ามันลบกันอยู่เนาะ โอเค อ่า คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเอา A หารตลอด A ตรงนี้นะ A หาร A หารก็คูณ A ถูกไหมอ่า เอา A หารก็คูณ A ไอ้ตรงนี้กลายเป็นอะไรครับ A delta L ก็คือ V ถูกไหม A delta L A หนึ่ง A หนึ่ง เอา A สองหาร A สอง A หนึ่ง delta L หนึ่งก็คือ V V หนึ่ง แต่ว่า V มันเท่ากันเนี่ยใช่ไหมครับก็เป็น P หนึ่ง V ลบคล้ายกัน P สอง F สอง ส่วน A สอง F สอง P สอง A สอง delta L สอง ก็คือ V V มันเท่ากันนะครับทั้งสองจุด ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี สอง ยกกำลังสองบวก เอ็ม จี เอช สอง ลบนะเขียนไว้เหมือนเดิมครับ เอ็ม วี หนึ่ง ยกกำลังสองบวก เอ็ม จี เอช หนึ่ง นะครับ คราวนี้ ทำไงดี เอา V ไปหารตลอดเนาะเอา V หารตลอดเลย V หารตลอดย้ายข้างก่อนก็ได้พร้อมๆกันนะครับ เอา V หนึ่ง ลบ P สอง P P หนึ่ง ลบ P สอง หนึ่งส่วนสอง M ส่วน V V สอง ยกกำลังสองบวก M ส่วน V V ใหญ่นะ M G H สอง อ่า เอา V ไปหารตลอดกลับข้างเอา V หารตลอด หนึ่งส่วนสอง M ส่วน V V หนึ่ง ยกกำลังสองความเร็ว M G H อ่า M ส่วน V H หนึ่ง นะครับ M ส่วน V คืออะไรครับ M ส่วน V ก็คือ rho นั่นเองใช่ไหม rho M ส่วน V ก็คือ rho M ส่วน V ก็คือ rho ความหนาแน่น เพราะสมการที่เราได้ก็คือ P หนึ่ง ลบ P สอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง rho V สอง ยกกำลังสองบวก rho G H สอง ลบ หนึ่งส่วนสอง rho V หนึ่ง ยกกำลังสอง บวก rho G H หนึ่งนะ จะเห็นว่าแต่ละเทอมเนี่ยมันแบ่งหนึ่ง สองชัดเจนเลยครับเราก็ย้ายข้างไอ้ตัวเลขห้อยสองมาฝั่งนี้ห้อยหนึ่งมาฝั่งนี้สิ่งที่เราได้ก็จะเป็น P หนึ่ง ความดันนะครับ บวกหนึ่งส่วนสอง rho V หนึ่ง ยกกำลังสอง บวก rho G H หนึ่ง เท่ากับ P สอง จากลบย้ายมาเป็นบวก P สอง บวก หนึ่งส่วนสอง rho V สอง ยกกำลังสอง บวก rho G H สอง เห็นไหมครับฝั่งซ้ายก็ห้อยหนึ่งฝั่งขวาก็ห้อยสองแสดงว่าอะไรอันนี้แสดงว่า P บวกหนึ่งส่วนสองโล V ยกกำลังสองบวกพลังงานศักย์ เอ็ม จี เอช เท่ากับค่าคงที่ นี่คือหลักของเบอร์นูลีครับ นี่คือหลักการของเบอร์นูลีนะครับ P คือความดัน โลคือความหนาแน่นของของเหลว V คือความเร็ว M คือมวล G คือค่าคงความเร่งโน้มถ่วงของโลก H คือความสูงจากระยะแกนอ้างอิง นะครับ นะครับ มันจะมีตัวอย่างนะครับที่ หลายตัวอย่างเลยครับอลองไปดูนะครับลองไปดูเป็นเพียงตัวอย่างการแทนค่าการใช้สูตรเท่านั้นเองนะครับ รวมทั้งปีกเครื่องบินด้วยนะครับยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง แรงยกปีกของเครื่องบินนะ นะครับ แรงยกปีกของเครื่องบินเนี่ยอาจารย์อธิบายเป็นหลักการนะครับ ปีกเครื่องบินเนี่ยลักษณะของปีกเครื่องบินมันจะเป็นยังไง อันนี้เครื่องบินนะ เครื่องบินครับ ปีกเครื่องบินเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ อ่า ลักษณะ นะครับ ชันไปหน่อยนะ วาดใหม่สักหน่อย เอาละอ่าประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับ เวลาเครื่องบินมันวิ่งวิ่งไปฝั่งนี้เนาะวิ่งไปฝั่งนี้แล้วลมมันวิ่งมาครับ ลมเนี่ยที่มันกระทบเนี่ยมันจะแยกออกเป็นสองทางทางนี้วิ่งมาทางนี้ ถูกไหม ทางนี้ก็จะวิ่งใต้เข้ามาฝั่งนี้ วิ่งมาฝั่งนี้ครับ คิดว่าทางไหนใช้ทางเดินมากกว่าครับใช้เวลามากกว่า ลมสองอันเนี่ยอันไหนใช้เวลามากกว่า ทางฝั่งนี้ ทางเดินไกลกว่าถูกไหมเพราะทางนี้ต้องรีบวิ่งไงครับวิ่งเร็วกว่า V ฝั่งนี้นะครับ พี สอง เนี่ย พี สอง ไอ้ฝั่งนี้ วี หนึ่ง ความเร็ว วี หนึ่ง เพราะในกรณีแบบนี้นะครับ วี สอง เนี่ยมากกว่า วี หนึ่ง วี สอง มากกว่า วี หนึ่ง ก็คือความเร็วของลมเหนือปีกเครื่องบินเนี่ย เร็วกว่าความเร็วของลมใต้ปีกเครื่องบินสิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงยก ลองดูนะครับ จากสมการของเบอร์นูลีใช่ไหม อ่ะ พี สอง ลบ พี หนึ่ง พี หนึ่ง ลบ พี สอง พี หนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสองโล V ยกกำลังสอง บวก เอ็ม จี เอช หนึ่ง เท่ากับ พี สอง บวกหนึ่งส่วนสองโล V ยกกำลังสอง บวก เอ็ม จี เอช สอง สมมุตินะครับสมมุติ สมมติ H มันอยู่ด้วยความสูงที่ไม่ต่างกันมากนะเราก็ประมาณมันเท่ากันสมมตินะ สองอันเนี่ยประมาณมันเท่ากันก็ตัดออกไปนะครับ สิ่งที่เหลืออยู่คือ P ใช่ไหม คือ พี หนึ่ง ลบ พี สอง เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง โล วี สอง ยกกำลังสองลบ วี หนึ่ง ยกกำลังสองถูกไหม เห็นไหมครับ พี หนึ่ง พี หนึ่ง คือความดันความดันตรงนี้ครับ เห็นไหม พี สอง คือความดันตรงนี้ ถูกไหม พี สอง พี หนึ่ง พี หนึ่ง กับ พี สอง เนี่ยแตกต่างกันเห็นไหม พี หนึ่ง กับ พี สอง เนี่ย วี สอง มากกว่า พอมันวิ่งเร็วกว่าทางเดินมันไกลกว่าเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดแรงยกอันนี้แหละครับคือแรงยกปีกเครื่องบิน นะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ให้เป็น A เนาะพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ ให้เป็น A นะครับเท่าๆกันพอใกล้เคียงกัน สิ่งที่เราจะได้ P มันคือ F ส่วน A ใช่ไหม เอฟ หนึ่ง ส่วน A ลบ เอฟ สอง ส่วน A ใช่ไหมครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสองโล V ยกกำลังสองลบ วี หนึ่ง ยกกำลังสอง A เราก็ย้าย A มาคูณฝั่งนี้เนาะ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง อันนี้แหละคือแรงยกปีกครับเขาเรียกแรงยกปีกหนึ่งส่วนสอง โล A V ยกกำลังสองลบ วี หนึ่ง ยกกำลังสอง ไอ้ตรงเนี้ยเขานิยามเป็นแรงยกปีก lift F lift แรงยกปีกนิยามเครื่องบินนะครับสังเกตดูนะ เครื่องบินเนี่ยทำทำปีกพื้นที่ปีกให้มันใหญ่ๆใช่ไหม ถ้าเครื่องบินลำใหญ่ต้อง A ถ้าเพิ่มขึ้นแรงยกปีกจะเพิ่มขึ้นครับ หรือถ้าอยากให้มัน ยกได้ง่ายขึ้นก็ต้องวิ่งเร็วๆครับวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ต้องใช้เครื่องยนต์เจ็ตวิ่ง V เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ